ถ้าอยากเติมเกมต้อง Pay to Win รวดเร็วปลอดภัย เปิดบริการตลอด 24 ชั่วโมง ถูกใจสายเปย์แน่นอนฮะ
สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนครับ วันนี้ก็มาทำกิจเก็บกล่องสมบัติให้ดูนะ มันมาแทนกิจตีบอสทุกวันเสาร์อาทิตย์นะ แต่พอมาในเดือนนี้เนี่ยเขาให้หากล่องสมบัติ 3 กล่องครับ ก็คือกล่องไม้ กล่องเงิน แล้วก็กล่องสีน้ำเงินนะครับกล่องแรกเนี่ยมันจะสุ่มมานะครับเนี่ยเป็นกล่องไม้นะครับ กล่องแรก พอเก็บมาจะได้ฉาด1อันครับ สีส้มๆแบบนี้นะ หลังจากนั้นครับให้เพื่อนๆมาหากล่องเงิน และกล่องสีน้ำเงินอีก2กล่องนะครับ มันจะสุ่มตามแมปแล้วเพื่อนๆมันไม่มีจุดตายตัวนะครับ เจอกล่องที่2นะครับ เป็นกล่องสีเงิน เก็บมาปุ๊บ มันก็จะได้เป็นฉาดสีส้มอันที่2นะครับ พร้อมกับกล่องสีทองนะฮะ ถามว่าเก็บกล่องซ้ำได้ไหม ไม่ได้นะครับ เนี่ยมันขึ้นมันไม่ได้นะ มาหาสุ่มนะครับ เจอแล้วนะครับ กล่องสีน้ำเงิน เก็บแล้วนะครับมันจะพาเราวาร์ปไปนะเพื่อนๆ ไม่ต้องตกใจนะครับ มันก็จะมีภารกิจให้ว่าให้เราไปทำอะไร อย่างของซันเนี่ยมันได้ตีโปริง1ตัว นะครับ defeat one โปริงนะฮะ เราก็ไปเดินหาโปริงก่อนใน map นะครับ เจอแล้วก็หวดนะครับ จะได้เป็นฉาดสีส้มมาพร้อมกล่องสีเงินนะฮะ ได้ครบแล้ว3กล่องนะครับ มีกล่องไม้ กล่องเงินแล้วกล่องสีน้ำเงินนะ ครบเสร็จแล้วกลับไปที่พอนเทล่าเหมือนเดิมครับ หาตัวเดิมนะที่เรารับ quest มานะครับ แค่นี้เพื่อนๆเสร็จแล้วนะครับ ไม่ยากเลยนะ ได้กล่องสีชมพูมาอีก2ใบนะครับ เราก็ไปสุ่มกันดูนะว่าได้อะไรบ้างนะฮะ ได้เป็นชุดแฟร์นะครับ แต่ว่ามันเป็นเปอร์เซ็นต์สุ่มนะครับ แต่ส่วนใหญ่ซันอยากได้ rune มากกว่านะครับ ได้ rune ก็สมใจดีนะครับ ยังไงก็ลองไปทำดูแล้วกันครับ